สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในช่องหมีทำได้ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาทำแกะเครื่องนะครับแกะเครื่อง เอ สอง สอง ห้า จี นะครับซัมซุงทุกคนเครื่องโดนน้ำมา เขาจะมาให้เราล้างเครื่องนะ โอเค ดูจากลักษณะภายนอกนะครับทุกคนครับถ้าเครื่องเปิดติดอยู่นะครับเช็ครายละเอียดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น เสียงหรืออะไรต่างๆนะครับทุกคน อ่าตัวนี้ผมขอปลดรหัสก่อน นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องนะครับผมเช็คละเอียดแล้วนะครับแต่ลูกค้าแจ้งว่าให้ล้างเครื่องนะครับเราก็ไม่ต้องไปรู้เยอะกว่าลูกค้านะครับ ลูกค้าก็สั่งอะไรมาเราก็จัดให้แบบนั้นนะครับทุกคน อันดับแรกเราก็ต้องเจาะก่อน นะครับเจาะซิมก่อนทุกคนมา วันนี้เราถ่ายทำกับขาตั้งกล้องใหม่นะทุกคน เจาะซิมออกมาก่อน นะครับสำหรับช่างนะถ้าคิดจะรับเครื่องนะครับไม่ควรจะรับซิมไม่ควรจะรับ memory card นะครับ เหตุผลเพราะว่ามีการสูญหาย บ่อยมากๆหลังจากนั้นครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเห็นรอยต่อตรงนี้ไหมครับ นี่รอยต่อเดี๋ยวซูมให้ดูนะทุกคน นี่รอยต่อตรงนี้ นะครับใช้ไพ่นะครับ ปาดลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ ถูมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ดูความยาวนะครับผมจะสอดไม่เยอะนะ ผมจะสอดไม่เยอะ นี่สอดเข้าไปแบบนี้ทุกคน นี่สอดเข้าไปแบบนี้ นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นสายแพรไหมทุกคนนี่สายแพร เพราะฉะนั้นสอด ให้ดีนะครับทุกคนนี่ เสียบเข้าไปแบบนี้นี่ นี่ นี่มันจะมีสายแพรนะทุกคนนี่สายแพร นะครับอย่าเสี่ยงนะกับสายแพรอย่าเสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้น จัดได้เท่าที่จัดนะครับอย่าแย่ลึกทุกคนอย่าลึกไปซวยนะครับซวยความซวยมาเยือนแน่เลย นี่ดูการแกะ ให้เห็นกันจะๆเลยทุกคน นี่ หลุด นะครับถ้าเราสังเกตเครื่องตัวนี้นะครับนี่มีรอยน้ำเห็นไหมครับนี่ นี่มีรอยน้ำแสดงว่าที่ลูกค้าแจ้งมาว่าโดนความชื้นก็น่าจะเป็นความจริง นะครับ โอเคหลังจากนั้น เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับนี่ ก็ไขควงสีแฉกครับ ขันเลยครับทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้ฝาน้ำนะครับ ฝาน้ำสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยฝาน้ำ นี่ขอขยายแสงนิดนะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดนะครับมาทำความสะอาดไล่ความร้อนกันนะครับ โอเค ผมกลัวจอแตกนะครับก็เลยต้อง พยายามดูว่ามีอะไรอยู่ใต้จอหรือเปล่า นะครับเรื่องของเรื่องเวลาเราขันน็อตแบบนี้นะครับเราใช้แรงข่มลงไปแล้วถ้ามีน็อตสักตัวติดอยู่นี่อ้วกเลยนะครับทุกคน อ้วกเลย ขันน็อตออกครับ ทีนี้ผมทำสบายนะครับผมได้ขาตั้งกล้องตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคเลย นะครับขาตั้งกล้องใหม่ทุกคน มา อย่าลืมนะครับใครจะเรียนเกี่ยวกับเอ่อ ลอกจอนะครับก็พี่สังหาดใหญ่นะครับไปติดต่อกันเอาเอง นะครับทุกคน ผมแนะนำนะแต่ว่าผมแนะนำผมยังไปขอความรู้แกเลย นะครับไปขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำจอเลย อ่ะแยกน็อตเสร็จนะครับมาดู หลังจากเราแยกน็อตเสร็จนะครับตรวจสอบดูอีกครั้ง นะครับว่า มันไม่มีน็อตหลงเหลืออยู่นะครับ หลังจากนั้นครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับตัวนี้ทุกคน มันจะมีปุ่มไม่เหมือนชาวบ้านนะ นี่ ปุ่มมันไม่เหมือนชาวบ้านเพราะฉะนั้นวิธีการแกะเราสังเกตง่ายๆเลยทุกคน เห็นไหมมีสายแพรสอดอยู่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอสายแพรแบบนี้นะครับควรระวังนะเวลาเรางัดแกนกลางออกเนี่ย นะครับ อ่าการงัดแกนกลางดูชัดๆนะครับดูชัดๆเลย นี่ ดูนะครับทุกคน นี่ ใช้เล็บนะครับทุกคนใช้เล็บ แล้วก็แกะออกแบบนี้ครับทุกคน นี่แกะออกแบบนี้ แกะออกแบบนี้ นะครับแกะให้ทั่วนะทุกคนนะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้อยู่ นี่ พอแบบนี้แล้วนะครับทุกคนอย่าดึงนะครับดึงปืดเดียวขาดนะครับค่อยๆออกแกนกลางนะครับทุกคนดูนะ ค่อยๆออกแกนกลางออกนะครับนี่บิดไปซ้ายบิดไปขวาก็ได้ครับแล้วใช้เล็บครับเขี่ย นี่ เขี่ยแบบนี้ นะครับแกนกลางมันก็จะหลุดพอหลุดเราเห็นอะไรครับคลิปนี้ นี่เห็นน้ำครับทุกคน นี่เห็นน้ำนะครับ นี่ เราต้องเช็ดก่อนนะครับอันดับแรกต้องเช็ดก่อนนะ ใช้ปิดตู้ดิใช้ผ้าเช็ดก่อนนะครับ หลังจากนั้นถอดแบตเตอรี่ครับ ให้เรามาเช็คดูนะครับว่าตรงไหนที่มันโดนน้ำบ้างด้านบนนี้แทบจะไม่โดนเลยนะครับแสดงว่าโดนด้านล่างอย่างเดียวเพราะฉะนั้น ด้านบนเราจะไม่ไปยุ่ง นะครับด้านบนเราจะไม่ไปยุ่งเราจะมายุ่งด้านล่าง สำหรับท่านใดที่ เอ่อจำไม่ได้จำน็อตไม่ได้นะครับ ก็ให้ใช้วิธีการแบบนี้นะทุกคน เห็นไหมครับน็อตตรงนี้มันมีสองตัว ใช้ปากกาขีดไว้หนึ่งสองสาม นะครับ เราจะได้จำได้ครับเวลาประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าเราแยกน็อตไว้นะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนวิธีการแกะตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตรอยต่อ นะครับ ให้เราสังเกตรอยต่อของมัน นะครับ จะแกะทางไหนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ เลือกในมุมที่เราถนัดนะครับ นี่งัดมาแบบนี้ มันก็หลุดนะครับ เลือกในมุมที่เราถนัด หลังจากนั้นให้เรามาดูนะครับ ตัวนี้นะ ล้างเครื่อง นะครับ ล้างในจุดที่โดนน้ำ พลิกดูสายแพโอเค สายแพไม่โดนนะครับ นี่ตรงนี้โดน ตรงหูฟังโดน เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะมาล้างเฉพาะตรงที่มันโดน ไอ้ตรงที่มันโดนเราจะไม่ไปยุ่งนะครับ ทุกคน เราจะไม่ไปยุ่งนี่คือการแกะสายแพ นะครับ เรามาดูกัน ล้างเครื่อง วิธีการล้างเครื่องนะครับ วันนี้ วิธีการแกะวิธีการล้างเครื่องนะครับ นี่ แยกออกมานะครับ ถ้าเราสังเกตนี่เห็นไหมครับ น้ำล้วนๆเลยทุกคน ตรงนี้ ถ้าเราใช้ผ้าหรือใช้เช็ดชู่ซับ ก็ได้นะครับ เนี่ยผมจะไปเอาเช็ดชู่มาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนนะครับ เพราะว่าเช็ดชู่นี่สามารถ เช็ดทำความสะอาดได้เกลี้ยงกว่าผ้านะครับ เพราะว่ามันดูดความชื้นได้เยอะกว่าผ้า นะครับ ทุกคนในซอกในหลืบแบบนี้นะครับ นี่ นี่ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคน เมื่อเราทำความสะอาดตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราไปเปิดลมร้อนนะครับ โดยที่ไม่เปิดความร้อนนะ เปิดเฉพาะลม นะครับ ไล่มันไปแบบนี้ครับ นี่สายพงสายแพอะไร ไล่มันไปแบบนี้ทุกคน นี่ถ้ามันมีน้ำนะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ แต่นี่น้ำไม่มีนะครับ โอเค ชิ้นนี้เราก็ข้ามผ่านไป เรามาดูชิ้นงานนี้ครับ นี่ ผมจะแกะไปทีละชิ้นนะ นี่นะทุกคน ผมจะแกะไปทีละชิ้น อ่า นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูครับว่า เฮ้ยทำไมมันถึงไม่ไม่ดัง ลำโพงไม่ดัง ขอส่องแป๊บนะครับ นี่มันมีคราบน้ำอยู่เต็มเลยนะครับ ทุกคนขาวๆ เพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถึงขั้นตอนนี้เราต้องล้างด้วยทินเนอร์นะครับ เราต้องล้างด้วยทินเนอร์ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราจะใช้สูตรการไล่น้ำจากทินเนอร์นะครับเอาทินเนอร์ ใส่ลงไปนะครับแล้วเราใช้ลม นะครับไล่มัน ทินเนอร์ตัวนี้นะครับถ้ามันไปผสมกับน้ำแล้วนะครับมันจะไปพาน้ำออกมานะครับทุกคนมันจะไปพาน้ำออกมาเพราะฉะนั้นแล้ว ทำตามนะครับใครที่เครื่องโดนน้ำนี่ผมจะเอาทินเนอร์ ชุบทั้งหมดเลยนะครับนี่ถูไปทั้งหมดคือให้เยอะเลยดีกว่าไม่ได้เล็กๆนะครับนี่ ผมถูไปเยอะเลยนะครับ นี่ทุกคน เรายังไม่เช็ดนะครับในขั้นตอนนี้เรายังไม่เช็ด นะครับนี่คือการล้างน้ำเฉพาะจุดนะครับ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับเหมือนเดิมครับใช้ลมอย่างเดียวครับเป่าไล่มันเลย ดูนะครับ นี่ใช้ลมอย่างเดียวเป่า นะครับทำความสะอาดไล่มันเลยครับทุกคน นี่ถ้ามันแห้งช้าแบบนี้นี่ก็คือมีน้ำผสมนะครับมีน้ำผสมอยู่ด้วย เราเป่าไปเลยครับเดี๋ยวทินเนอร์พาแห้งเองทุกคน นี่ ง่ายๆไหมครับจบ นะครับวิธีการประกอบแล้วก็ประกอบคืนครับ ประกอบคืน ใส่ลูกยางลงไปลูกยางตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับบางบาง บางเครื่องแกะมาแล้วขาดเลยก็ถ้าไม่มีใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าไปมองว่าเฮ้ยช่างไม่ใส่ให้ไม่ใช่นะครับ อย่าไปมองแบบนั้นนะครับ เออตัวนี้มันอยู่ยังไงเอ่ย ตัวนี้เป็นส่วนโค้งด้านบนนะครับนี่เราก็ต้องใส่ไปแบบนี้โอเค ใส่ให้มันลงล็อกนะครับหลังจากนั้นเรามาดูลำโพงครับ ลำโพงตัวนี้นะครับโอกาสโดนน้ำมาค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นเราใช้ลมครับ ใช้ลมในการ เป่า นะครับ นี่ เราก็ใช้ปากเป่าตรงนี้นะ ไล่น้ำมานะครับปากช่วยได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาดูหน้าสัมผัสครับทุกคน เขาแจ้งมาว่าลำโพง YouTube ไม่ดังให้เรามาดูหน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัสตรงนี้มันอาจจะมีคราบน้ำอยู่เราก็ใช้ เครื่องมือเรานี่เลยครับขูดไม่ใช่ขูดลึกนะครับขูดเพื่อเอาคราบน้ำออก นะครับวิธีการของมันก็คือ เดี๋ยวขอใส่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับวิธีการทำงานของมันนะครับ ผมใส่ผิดหรือเปล่าครับทุกคน น่าจะใส่ผิดนะ โอเค นี่น่าจะอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังการทำงานนะครับระบบสายแพรการทำงานของ ของรุ่นที่พวกรุ่นที่มีสายแพรนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอใส่ก่อน นี่วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ให้เราจับแบบนี้นะ จับตรงโคนนะครับจับตรงโคนมันนะ ใส่แบบนี้ใช้เล็บคั่นไว้แล้วก็กด นี่ แล้วก็เลื่อนมันให้มันลงล็อกนะครับ นี่ นี่ เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมจับที่โคน นะครับ ลงไป นี่โอเคเรามาดูการทำงานของมันนะครับของลำโพงตัวนี้นะทุกคน นี่คือตัวลำโพงนะครับ มันจะมีเขี้ยวสองเขี้ยว เขี้ยวสองเขี้ยวนี้นะครับมันจะแตะกันอยู่ตรงนี้ เวลาเราประกอบพอมันแตะตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสะพานเชื่อมต่อไปในบอร์ด นะครับพอเมนบอร์ดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะส่งต่อไปซ็อกเก็ตตัวนี้ จากซ็อกเก็ตตัวนี้มันก็จะขึ้นไปเมนบอร์ดเครื่องเลยทุกคน ดังไม่ดังมันก็จะอยู่ ที่ผมบอกเมื่อตะกี้นะครับไล่ไปเป็นจุดๆไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็จุดที่เรา mark ไว้นะครับทุกคน จุดที่เรา mark ไว้นะครับ มีทั้งหมดสามตัว เนี่ยทีนี้เราไม่ต้องหาแล้วครับว่าน็อตมันจะหาย หายไปตรงไหนตรงไหนยังไงอะไรยังไงนะครับทำตามที่เรา mark ไว้เลย แค่นี้ครับสำหรับผมก็การล้างเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับอย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่องหมีทำได้ด้วยนะครับทุกคนครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ